สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน อ่าวไทย และก็ประเทศไทยมีกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรามีฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็สิเห็นได้ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่สิมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนหลาย เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับพบกลุ่มฝนตกกระจายบริเวณตอนบนของภาคอีสานตอนบนของเราครับ มื้อนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับคาดหมายไว้ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงกลางคืนใกล้เช้าคาดหมายไว้ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และก็ฝนที่ตกสะสมนะครับ รวมถึงดูแลสุขภาพที่ช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้เอาไว้นำนะครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจ